ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยและไทยวันนี้ครับ ผมV CRAFT9334ก็วันนี้ผมจะมา ทำคลิปว่าสอนลง Medieval MC นะครับ ก็คือ Minecraft ยุคกลาง ก็ผมได้ทำคลิปนี้เพราะว่ามีคนคอมเมนต์ขอมานะครับ ก็จะลองทำดูนะเพิ่ง ขออธิบายก่อนว่า มันเป็น mod ที่ modpack ที่ mod เยอะมากๆและแบบว่าอาจ crash มือถือคุณได้นะเพราะว่าผม ลองในคอมผมละคอมสเปคก็ แรม 12 กิกแล้วก็ Core i3 6100U นะครับ ก็ ถ้าเปิดหน้าจอเต็มอ่ะผมได้ประมาณ 30 fps แต่ผมไม่รู้ว่ามือถือผมที่มีแค่ Snapdragon 750G แล้วก็แรมอีก 8 กิกจะไหวไหมก็ ไม่ลองไม่รู้ก็มาเข้าขั้นตอนกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ เปิด Pojavlauncher นะครับ อันดับที่ 2 กดตรง นี้กดสร้างโปรไฟล์ใหม่นะครับ แล้วไปที่เขียน modpack profile ก็ใครที่ยังไม่รู้ มากกว่านี้ก็ ผมมีสอนไว้แล้วนะครับ ก็ทั้งสองแบบเลยคือ Fabric กับ Forge ก็เขียนไปว่า Medieval แค่นี้แหละครับกดเสร็จสิ้นกดออกนี่ ก็ ผมแนะนำให้ลงแบบ Fabric MMC 2 นะครับไอ้ Fabric อ่ะ ถ้าลงแบบ Forge อ่ะ มันก็ดีแต่ว่าไอ Optifine นี่แหละ มันหรือว่า Ebidium ก็คือเป็น mod ที่จะทำให้ Minecraft มันลื่นขึ้นก็จริง แต่ว่าก็ไม่เท่าโซเดียมนะครับ เพราะว่าผมแนะนำว่า ให้ลงเป็น Medieval MC Fabric MC 2 ดีกว่า มันจะลื่นกว่า แล้วก็ mod เยอะเยอะกว่า แล้วก็ผจญภัยได้มากกว่า ก็กดเข้าไปนะครับเขากดเวอร์ชันที่ต้องการนะว่าผมอยาก มีแค่เวอร์ชัน เลือกอันที่อยู่บนสุดก็ดีครับ มากด install เลย นี่รอ แล้วต่อมานะครับ อย่าเพิ่งกดเล่นนะครับ ก็ ปัญหาที่สองเลย คนส่วนใหญ่ลง modpack ถูกทุกอย่างแต่เล่นไม่ได้เพราะ error หรือ crash เพราะว่าคนไม่ได้ตั้งค่า เมื่อก่อนผมก็เป็นแต่ผมค้นพบด้วยในวิธีการแก้ คือกดตรงสามขีดเนี่ยครับ กดเข้าไป แล้วก็ไปที่ภาพและการ render นะครับเราค่อยตั้งค่าไปทีอันเลย ให้คนดูเลือกเป็น Sink Vulkan นะครับ และกดเต็มจอตรงนี้ และความละเอียดภาพผมแนะนำเลือกไว้ที่ 25 เลยนะครับ เพราะว่ามือถือส่วนใหญ่ก็คงไม่ค่อยแรงครับ ก็ดูผมด้วย และกดตรง เปิดควบคุมความสามารถ และ ใช้การ render แบบพื้นผิวอื่น มีสองอันนี้ ส่วน Allow กด Allow Sync Allow V Sync V Sync ก็ได้ ก็ดีนะครับ ทีนี้กดออกนะครับ เข้าไปที่ Java Tweak ทีนี้ มาต่อมาคือเรื่องการจัดสรรหน่วยความจำหรือการ allocate RAM ผมแนะนำว่าให้ไว้ที่ มือถือใคร allocate ได้มือถือใครมีแรมเหลือเท่าไหร่ก็มาดูกันนะกดตรงนี้ ลองเข้าออกใหม่ดูอ่ะ งั้นปรับให้เหมาะสมดูนะว่าผมเหลือแรมเท่าไหร่ สิ้น ผมเหลือแรมอยู่ 4.2 ก็ผมจะปรับเป็น 4.2 เลยก็ผมคิดว่ามันอันนั้นเกิน มันมากเกินไปอาจจะเลยก็ได้ผมอาจจะปรับเป็น 4,000 แล้วกัน ของใครมีอยู่ 2 ก็ปรับ 2 นะครับผมแนะนำเพราะว่าถ้ามันเกินนะมันจะ ค้าง แล้วทีนี้ไปที่ตั้งค่าทดสอบนะครับตัวว่า force the render to run on the big core ก็คือทำให้มัน ลื่นขึ้นโดยที่มันจะ รัน เกมบน CPU อัน ใหญ่นะ เพราะว่ามันจะมีCPU อยู่ 8 อัน ทีเนี้ยถ้าเกมมันจะรันแค่ 2 หรือ 4 แต่ถ้าผมเปิดแบบเนี้ยมันจะรันเยอะขึ้น อาจจะเป็น 6 หรือ 7 หรือ 8 เลยก็ได้ แล้วต่อมานะครับ ให้กด ไปที่ Medirval MC ที่เราโหลดมาเมื่อกี้แล้วกดเล่นนะครับ นี่นะครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้นะครับ กด no แล้วก็มันเป็นแบบนี้แหละ แล้วทีนี้นะถ้ามันเข้านานนะไม่ต้องสงสัยนะเพราะว่าผมเข้านานเหมือนกันประมาณ 3 นาที ทีนี้นะครับกดสร้างโลกเข้าไปเลย นานอาจจะนานนิดนึงนะครับ นี่นะครับก็สร้างโลกกันเลย จะลองดูในสร้างสรรค์ก่อน วันนี้ครับเราเกิดมาแล้วนะครับเพราะมือถือผมร้อนมากๆลองกดดูผมได้กี่ FPS ว้า มันแหลกแบบนี้ เนี่ยมือถือผมยังไหวนะครับ นี่ครับ อย่างแรกเลย แนะนำว่าใครมือถือแรงก็เล่นได้นะครับแต่มือผมไม่แรง